เราอยากเห็นคุณสุขภาพดีไปด้วยกันครับ นี่คือสโลแกนจาก 50 ปี BDMS บริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการ ร่วมกับโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาครับ เราออกแพ็กเกจในการคัดกรองตรวจสุขภาพ สาม โรคร้าย ตรวจคัดกรองในเรื่องราวของโรคมะเร็ง โรคสมอง และโรคหัวใจ การคัดกรองทั้ง สาม ตัวนี้ในราคาสุดคุ้มเพียงแค่ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาทคำถามก็คือตรวจอะไรบ้าง ตรวจคัดกรองตัวนี้ดีอย่างไร วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับคุณหมอผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์สุธีโกศลที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวว่า วันนี้ทำไมเราต้องตรวจคัดกรอง สาม โรคร้ายนี้แล้วไปพบกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับนายแพทย์สุธีโกศลคุณหมอหรือนายแพทย์ประจำศูนย์ตรวจสุขภาพโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาครับจะมาไขข้อข้องใจว่าวันนี้ทำไมทุกท่านต้องตรวจคัดกรองสามโรคร้ายที่ผมได้พูดไปเมื่อข้างต้นสวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับสวัสดีครับผมก็เป็นที่ ที่รู้กันดีนะครับว่าการตรวจสุขภาพเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพณปัจจุบันนี้และโรคที่สำคัญที่พูดถึงตอนนี้ก็น่าจะเป็นโรคที่เรากลัวกันมากที่สุดเช่นโรคของหลอดเลือดสมองโรคของหลอดเลือดหัวใจนะครับและก็โรคมะเร็งนะครับสามโรคที่พูดถึงเนี่ยนะครับก็เป็นสาเหตุการตายอันดับต้นๆของของประชากรที่มากขึ้นเรามีตรวจอะไรกันบ้างนะครับอันแรกเลยนะครับก็คือเป็นการตรวจ carotid Doppler ultrasound นะครับตัวนี้จะเป็นการตรวจความแข็งแรงของหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะครับเป็นเส้นเลือดที่บริเวณคอสองข้างนะครับเพื่อจะดูอะไรบ้างดูความหนานะครับดูอัตราการไหลเวียนของเลือดนะครับดูคราบหินปูนคราบไขมันนะครับเพราะว่าถ้ามีภาวะคราบไขมันที่เกาะแน่นนะครับหรือปริมาณมากเกินไปจะส่งผลให้เกิดภาวะการอุดตันของหลอดเลือดส่งผลให้เกิดภาวะโรคของหลอดเลือดสมองนั่นเองตีบแตกตันก็คืออัมพฤกษ์อัมพาตนะครับอันที่สองคือการทำ ซี ที Coronary Calcium Score อันนี้ก็คือเป็นการตรวจความแข็งแรงของหลอดเลือด Coronary Artery ที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะครับก็คือจะประเมินออกมาเป็น Calcium Score เพื่อประเมินถึงความเสี่ยงที่เราจะมีภาวะโรคของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันเมื่อได้ผลระดับของ Calcium Score เนี่ยเราจะได้ เอาคะแนนไปประเมินผลเพื่อวางแผนในการที่จะป้องกันภาวะเกิดกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันอันที่สามเรื่องของมะเร็งโดยเฉพาะมะเร็งในช่องท้องเราได้มีโปรแกรมอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนนะครับซึ่งจะสามารถดูเนื้อเยื่อ อวัยวะที่อยู่ในช่องท้องอันได้แก่ตับม้ามตับอ่อนระบบทางเดินน้ำดีและก็ไตนะครับรวมถึงก้อนเนื้อที่ผิดปกติสำหรับการคัดกรองมะเร็งสำหรับคุณผู้หญิงนะครับเราก็จะมีการทำดิจิตอลแมมโมแกรมก็จะเป็นการคัดกรองหาเนื้อเยื่อที่ผิดปกติของเต้านมซึ่งการตรวจธรรมดาไม่สามารถที่จะวินิจฉัยใน ในเบื้องต้นได้เพราะฉะนั้นการทำดิจิตอลแมมโมแกรมนี้จะช่วยหาเนื้อเยื่อที่ผิดปกติในระยะแรกนั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับขอฝากถึงทุกท่านนะครับการตรวจสุขภาพยังไงก็ตามจะช่วยในการป้องกันและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคร้ายแรงที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกท่านครับ
ตรวจเร็วรู้เร็ว อุ่นใจไปกับ BDMS คัดกรองสมอง มะเร็ง หัวใจ ในราคาเพียง ห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท สนใจติดต่อ โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมา วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม เพราะเราอยากเห็นคุณสุขภาพดีไปด้วยกัน